สรุป present simple tense ถ้าเริ่มเรียนเรื่อง tense ก็ต้องรู้จัก present simple tense ก่อนเลย จะเป็น tense ที่ใช้บอกสิ่งที่เราทำเป็นกิจวัตรประจำวันหรือทำบ่อยๆ แล้วก็จะมี keyword อย่างเช่น adverb of frequency ที่บอกว่าทำอะไรบ่อยๆ หน้าตาของ tense นี้ก็จะใช้ verb ช่องที่ หนึ่ง แต่ถ้าประธานเป็น he she it he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it สัตว์หรือสิ่งของ verb จะต้องเติม s หรือ es ด้วย ทีนี้วิธีดูที่เราจะรู้ว่าต้องใช้ tense เนี่ย present simple tense เนี่ย ก็คือคำดูคำที่คำขยายเวลา ที่เราเรียกว่า adverb of frequency บอกความถี่ เรามาดูตัวอย่างประโยค บอกเล่าปฏิเสธคำถามของ present simple tense กันดีกว่า ประโยคบอกเล่าก็จะมีประธานแล้วก็ verb ช่องที่ หนึ่ง อาจจะมีกรรมตามหลังหรือไม่มีก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็น he she it ที่เป็นประธาน อย่าลืมว่า verb ต้องเติม s หรือ es ด้วย ตัวอย่าง I have a cat he has a cat ประโยคปฏิเสธจะใช้ don't กับ doesn't มาช่วยนำหน้า verb รูปเต็มหรือ infinitive ตัวอย่างเช่น I don't have cat he doesn't have cat don't ก็มาจาก do not สำหรับประธานที่เป็น I you we they ส่วน doesn't ก็มาจาก does not สำหรับประธาน he she it เวลาเป็นประโยคคำถามก็ใช้ do กับ does มาไว้ข้างหน้าประโยคเลย ตามด้วยประธานแล้วก็ verb รูปเต็ม ตัวอย่างเช่น Do you have cat? Does he have cat? เรามาทบทวนความเข้าใจกับคำถามแบบฝึกหัด แปด ข้อนี้กัน ลองทำด้วยตัวเองหยุดคลิปแล้วค่อยไปดูเฉลย หรือจะทำพร้อมกันเลยก็ได้คำอธิบายข้อ หนึ่ง my friends เพื่อนของฉันหลายคนเติม s เนี่ย มันก็เหมือน pronoun they เพราะฉะนั้น verb เนี่ย เอา verb ช่องหนึ่งเลย ไม่ต้องเติม s เพราะว่าเป็นพหูพจน์ในที่นี้ เพราะฉะนั้นตอบ my friend usually walk to work อย่าลืมว่า adverb of frequency อยู่หน้า verb แท้เนาะ ข้อ สอง Anne เป็นผู้หญิงแทนด้วย pronoun she เพราะฉะนั้น Anne has a small dog ข้อ สาม our cat ก็คือมัน it เนี่ย เพราะฉะนั้น he she it verb ต้องเติม s our cat loves tuna ข้อ สี่ ประธาน Ben and Pete สองคนก็แทนด้วย pronoun they พวกเขา เพราะฉะนั้น verb ช่องหนึ่งธรรมดา they ride to school ข้อ ห้า ประโยคปฏิเสธ I you we they ใช้ do not หรือ don't we don't know where the key is ข้อ หก my favorite color is gold ก็เหมือน it is gold ข้อ เจ็ด children ก็แทนที่เหมือน pronoun they พวกเขาเด็กหลายคนเนี่ยนะ children like to play games ข้อสุดท้าย these shirts are white เสื้อเชิ้ตหลายตัวแทนด้วย pronoun they ถ้าเชิ้ตตัวเดียวแทนด้วย pronoun it ในที่นี้เชิ้ตหลายตัวเติม s เพราะฉะนั้นเป็น they they are white และนี่คือสรุป present simple tense แบบย่อ หวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะ